สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ สองแปดหนึ่ง นะคะ พี่ๆขาประจำเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆนะคะ พี่ๆขามาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะหนึ่งชุดจ้ะพี่จ๋าหนึ่งชุดเช้านี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด รายการ สามร้อย บาททุกองค์นะคะ สององค์ ห้าร้อย บาทแล้วจะส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหน โทรทักไลน์หาน้องราพีนะคะ พี่ๆขา ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยจ้ะพี่จ๋า ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบ รอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป สิบโมงเช้านะคะ พี่ขาวันนี้น้องราพีมาสายพอดี อ่า วัดทุกวันเสาร์นะคะ ต้องพาคุณพ่อไปฟอกไตนะคะ พี่ๆค่ะ ตั้งแต่เช้านะคะ หกโมงเช้าถึง สิบโมงนะคะ กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะ กว่าจะจัดพระนะคะ พี่ขาเสร็จก็ประมาณช่วงนี้นะคะ พี่ขาบางวันเร็วหน่อยบางวันช้าหน่อยกราบขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าช้า ช้าสุดจะเป็นวันเสาร์ก็คือวันนี้นะคะ โอเคจ้ะพี่จ๋ารอบเย็นก็ห้าโมงเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เหรียญพ่อท่านเขียววัดหงส์มนนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ สองห้าหนึ่งสาม หลังยันแบบนี้นะคะ วันนี้ได้หลาย มาหลากหลายรายการเลยจ้ะพี่จ๋า นี่รายการที่หนึ่งพ่อท่านเขียววัดหงส์มนนะคะ สวยเลยใบหน้าใบตาท่านคมชัดเลยค่ะ รายการที่สองรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ รายการที่สอง รายการที่สามรูปหล่อหลวงปู่เผือกค่ะ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ลมควันดำแบบนี้นะคะ อุดกิ่งด้านในด้วยค่ะ รายการที่สี่หลวงพ่อพัดลงยาลายธงชาติค่ะพี่ขา สวยมาก หนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ อ่า จะเป็นเหรียญเจ้าสัวอายุยืนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนสอง อ่า ขออภัยค่ะ เลขโค้ดหนึ่งห้าห้าค่ะ ต่อโค้ดคำว่ารวยด้วยนะคะ หลวงพ่อพัดลงยาลายธงชาติสวยๆเลยค่ะ รายการที่ห้านะคะพี่ๆค่ะห้าจะเป็นลูกอมค่ะ เป็นลูกอมแกะลาหู นี่ แล้วก็อุดกิ่ง ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นคอสวยๆเลยค่ะองค์นี้ ลูกอมนะคะพี่ขาแกะลาหู อมจันทร์แล้วก็อุดกิ่ง หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองรายการที่ห้าค่ะ หกจะเป็นเหรียญทวิภาคีนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็หลวงพ่อคล้ายวัดพนมรอกนะคะ ปีสองสี่แปดสาม นี่ด้านหลัง รายการที่เจ็ดเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ สวย หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ แปดหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสเออขอไปค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมห่วงเชื่อมนะคะ สองสี่แปดสี่ หลวงพ่อคงบางกระพร้อม พี่ๆให้น้องและพี่หาเยอะมากจ้ะพี่จ๋า นี่ ลาภผลพูนทวีหลวงพ่อคงบางกระพร้อมค่ะ สองสี่แปดสี่นะคะ รายการที่แปด เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ เป็นเนื้อฝาบาท หลังหนุมานเชิดธงแบบนี้ค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ สองห้าสองหนึ่ง เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ สิบเป็นเต่าหลวงปู่หลิวองค์นี้สวยมากพี่จ๋า ต่อโค้ดซ้ายขวารุ่นสุขใจค่ะ สวยเลย หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรค่ะ หลังพปรปีศูนย์เก้า รุ่นสร้างโรงเรียนนะคะ สวย สิบสองค่ะ สมเด็จพิมพ์เส้นได้ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นได้ค่ะ ด้านหลังค่ะ มาพร้อมกรอบทองแล้วก็ชุดเบญจภาคีนะคะ สวยๆเลย กรอบทองลงยา สิบสาม องค์นี้เป็นพระกิ่งเนื้อนวะค่ะ กิ่งเนื้อนวะแล้วก็ ก้นเงิน ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ต่อโค้ดกรรมการค่ะ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อหน่าย วัดบ้านแจ้งห่วงเชื่อม หลังยันค่ะ อักขระยันแบบนี้เลยนะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาท สิบห้าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ มาคู่กันกับพระกิ่งนะคะ แต่น้องระพีเอาไว้คนละที่เฉยๆมาบ้านเดียวกันเลยค่ะ รุ่นสุดท้ายองค์นี้ สองห้าหนึ่งแปด รายการที่สิบหกเหรียญพระชัยหลังช้าง รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนพระปรมาจารย์อมตะมหาเถระ มีโค้ดสองจุดเป็นกระไหล่ทอง สวยๆเลยค่ะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยค่ะ หลังยันนะคะ อายุหนึ่งร้อยเก้าปีวัดบ้านจาน ศรีสะเกษเลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันชลบุรีหลังพระปิดตา อักขระแบบนี้นะคะ สวย สิบเก้าเหรียญหลวงปู่ทิมต่อโค้ดตรงอก โค้ดชัดสวยๆเลยค่ะ ด้านหลังรุ่นไตรมาสปีหนึ่งแปดนะคะ อักขระล้อมยันแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลย รายการที่ยี่สิบมาคู่กันค่ะ เป็นพระนาคปก หลวงปู่ทิม ครบแปดรอบต่อโค้ดค่ะ มาพร้อมกรอบเงินฝังเพชรแบบนี้นะคะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดตะกรุดหลวงปู่ทิมค่ะ ต่อโค้ดศาลา โค้ดเลขสาม โค้ดศาลา เลี่ยมสามห่วงนะคะ แล้วก็มีโค้ดตรงนี้ด้วย แต่น้องรับพี่วัดให้นะว่าความยาว ความยาวอยู่ที่ เก้าเซนพอดีค่ะ เลี่ยมสามห่วงนะคะ สวยๆเลยค่ะ ตะกรุดปู่ทิม มาคู่กัน หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาท จะพี่จ๋าจัดได้เลยนะคะ วันนี้สวยหลากหลายรายการเลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ